โอ้ย เมียพาซิ่งครับ บิดมาอะไรครับสี่สิบนะครับ โอ้ เจอคนรู้จัก โอ้โห สายซิ่งของเราครับแหม พาไปไหนนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมาก มีทุ่งนานะครับ จะออกไปหน้าปากซอยนะครับ คลิกซิ่ง เราจะเข้าโค้งแบบขาติดพื้นนะครับโอ้โหเข้าโค้งแบบขาติดพื้นเลยครับโอ้โห
ไปกันเลย
ไม่มือไม่มือโปรเลยครับ
ก็มีร้านหมูกระทะด้วยเหรอแถวเนี้ย
ไม่มืออาชีพเลยนะครับ ไหนมีร้านหมูกระทะก็สั่งเลย
สั่งร้านไหน
โอ้โหรถเยอะมากเลยครับ เออรถเลี้ยวรถเลี้ยว โอ้โห
เฮ้ยแก
รถเลี้ยวครับรถเลี้ยวจอดก่อนครับ อาจจะประสานงานได้ครับเลี้ยวกินเลนมานิดหน่อยครับ ไม่นิดหน่อยครับเยอะเลยครับ รถนี้ต้องตีโค้งเยอะหน่อยครับ เป็นรถเพื่อการเกษตร โอ้โหจะข้ามถนนนะครับมองขวาครับมองซ้ายครับ